สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุยอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเรา ไม่ได้ทำรีวิวนิยายฟิกอย่างเป็นอย่างใดนะคะ แต่ความสงสัยของเราตั้งนานมากที่เราทำรีวิวนิยายฟิกไป มันจะมีคำว่า Allten ซึ่งคำว่า Allten เนี่ย เรา ก็ get อยู่ว่ามัน ship ทุกคนได้ที่เกี่ยวกับพี่ Ten หมด แต่ประเด็นคือ Allten เนี่ย ใครคืออันดับหนึ่ง งงไหม คือใจเราอยากทำโพลใน YouTube มากเลยทุกคน แต่ความที่ยอด sub เรายังไม่ถึง เราเลยทำโพลไม่ได้ คือเราอยากทำโพลใน YouTube จริงๆทุกคน เราก็อยากจะรู้ว่าคำว่า Allten เนี่ย อันดับหนึ่งในคำว่า Allten เนี่ย คือคู่ ship คู่ไหน เราอยากให้ยอด sub แบบว่าถึง สักทีอะไรเงี้ย แล้วก็ทำโพลใน YouTube แล้วให้ทุกคนมาเล่นสนุกกันนะทุกคน คือเรามีความรู้สึกว่าทำโพลเราจะได้รู้ไปเลยว่า แม่งคู่ ship ที่แบบคำว่า Allten อะคู่ไหนแม่งมาแรงที่สุด เพราะว่าความที่คู่คำว่า Allten อะเราแสดงว่ามันต้อง ship ได้หมดทุกคน แต่อยากรู้ว่าคู่ไหนอะคือมาแรงที่สุด คู่ไหนที่แบบว่าต้องเอ่อ shipper เยอะที่สุด คู่ไหนที่แบบเมนเมนเยอะที่สุด นั่นแหละค่ะ เราทำโพลใน YouTube ไม่ได้ แต่ทำ Twitter มันแค่แค่สูงสุดแค่สี่คู่ เราอยากทำแม่งทุกคู่อะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจ feel ปะทุกคน ก็ ก่อนอื่นก่อนใดนะคะ ก็อย่าลืมฝากกด Like กดShare กด Subscribe สำคัญเลยตัวกด Subscribe คือเราอยากมียอด sub เยอะและให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันดีกว่าแล้วเราอยากทำโพลแบบพวกแบบแจมเพลินอะไรอย่างเงี้ย เราอยากให้ทุกคนมาเล่นสนุกกันจริงๆ เราทำเพื่อแบบแบบว่าเอ้ยสนองความต้องการทุกคนว่าแม่งคู่ ship NCT มีคู่ไหนบ้าง คู่ ship EXO มีไหนบ้าง แต่เราต้องโฟกัสที่ NCT ก่อนเนาะ เพราะว่าคู่ ship NCT เยอะมากนะคะ มา พูดถึง Allten กัน Allten ในสำหรับเราสำหรับเราจริงๆนะ มาหัวขึ้นมาอันแรกอะที่แบบว่ากัปตันไม่ต้อง เออ shipper ไม่ต้องกัปตันกัปตันปุ้ย shipper ไม่ต้องแต่กัปตันจะทำเองนั่นก็คือ เทเต็น งงปะ คือ เราทำใน Twitter แทบทุกครั้งอะทุกคน แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นแทเต็นชนะทุกโพล แล้วทุกคนเราก็งงแล้วก็แบบไม่ได้งงงเว้ยทุกคนแต่เราความรู้สึกว่า คือ moment เยอะมาก ทุกคนบอกว่าเยอะมากจริง และเยอะที่แบบว่า อืม แต่จะมีอยู่คู่หนึ่งคือมาแรงแซงทางโค้งมากเลยทุกคน ซึ่งเราก็งงว่าเฮ้ย มาจริงปะเนี่ย นะคะ นั่นก็คือ วินเต็น อันเนี้ยมาแรงแซงทางโค้งจริงๆ เขาบอกว่าถ้าสองคนนี้อยู่ใกล้กัน คือโมเมนต์มาเยอะแน่ โอ้แสดงว่าคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ พอวินเต็นเขาจะมีอยู่คู่ ship คู่หนึ่งที่แบบขมขมปีเขาบอกว่าขมนะ แต่ก็แกะแต่ก็ไม่คายอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือ โดเต็น ซึ่งสามคู่ที่เราพูดมาเราก็อยู่ในนั้น เราก็เข้าไปอยู่ในแบบ shipper ในดงนั้นเธอก็บอกว่าโดเต็นอะสมัยแบบแรกๆหวานฉ่ำแบบว่าน้ำผึ้งปานสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าอะไรอย่างนี้ แต่พอมาแบบว่าหลังๆพอเขาเหมือนมี holiday อะไรนะเหยียบเหยียบรองเท้าสนามบินไล่เธอไปไกลๆสุดท้ายก็ไกลจริง เลยทุก shipper ทุกคนก็ชมเขาว่าขมน่าจะขมน่าจะแต่ก็ไม่คายอะไรอย่างนี้ เรามาดูคู่ที่แบบว่าเราเข้าไปแล้วแบบเขาบอกว่าถึงจะโมเมนต์จะน้อยแต่มาทีคือบุ้มนั่นก็ไม่ใช่อะไร เราต้องพิมพ์เลยนะทุกคน จอนเต็น พี่จอนกับพี่เต็น ทุกคนอ่า จะมี account account หนึ่งเขาบอกว่าถ้าโมเมนต์มาที มันจะเหมือนจะมาน้อย แต่มาทีคือใช้ได้ทั้งปี ก็ก็คือรู้สึกเหมือนกันนะคะ ต่อมา อันนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ยูเต็น พี่ยุนตะกับพี่เต็น เราก็แบบญี่ปุ่นกับคนไทยอะเนาะเออเขาก็ดูแล take care กันเขาก็แบบอืมโมเมนต์ก็อ่ะเขาอาจจะมองว่าโมเมนต์อาจจะน้อยแต่ว่าใช้ที่ก็คือใช้เป็นปีเหมือนกันนะคะ อ่าต่อมา อันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าทุกคน เขามองว่าอะไรนะเป็นล่องหนคู่ ship ล่องหนแกเต็น แมวส้มกับแมวดำ เราเวลาเห็นพี่เต็นอยู่กับพี่แจยอน พี่แจยอนคือยิ้มแบบสุดมากแต่ทุกคนบอกว่ายิ้มที่มีรักยิ้มที่แบบสุดใช่ เราเห็นทุกครั้งมีโมเมนต์ทุกครั้งที่พี่แจยอนอยู่กับพี่เต็นคือยิ้มแบบยิ้มแบบมากคือการยิ้มจมูกบานอะต้องเรียกคำนี้ง่ายๆ อ่ะคำว่าอวเตนอะมันก็ไม่ได้อยู่ที่แค่หนึ่งสองเจ็ดเสมอไป WayV ก็มี คุณติน เขาบอกอะไรนะอากงอาม่าของ WayV พี่คุณคืออากง พี่ตินคืออาม่า น่าจะเป็นวันที่แบบว่า วันตรุษจีนของฝั่งนู้นนะเนาะเออ แล้วแบบ อืมอากงอาม่าเขาก็เล่นได้ดีนะแป๊บนึงนะทุกคนแต่จำคือก็ไม่ได้จำ ขออภัยนะคะแพ้อากาศนะคะจามเดี๋ยวจาม จนที่พี่ที่ทำงานก็ถามว่าเป็นไข้โควิดปะเนี่ยอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะน่าจะแพ้อากาศอะไรอย่างงี้ ต่อมามันพี่วินติดไปแล้วเนาะ ก็คือคู่นี้ก็จะตลอดเรามา อันเนี้ยเราก็เข้าเหมือนกันทุกคนเขาบอกว่าเม้นก็น่าจะน้อยแต่ว่าเวลาใช้ก็ใช้เป็นปี จองเป็น อืมเขาบอกว่า แฮชแท็กเนี้ยมันขึ้นมาตั้งแต่พี่จองจองอูอะจองอูแกพูดไว้ตั้งนานแล้วอ่ายินดีต้อนรับนะคะแคมจองเต็นแต่พี่เต็นก็ดันพูดว่าทำไมไม่ใช่เจนเต็นจองเธอ ไม่เคยได้ยินว่า หลัวออกสาวเปล่าอืมมีออกหลัวพวกหลัวออกสาวอะ กูเนี่ยน่าจะใช้ได้นะคะคำว่าเมียออกหลัว หลัวออกสาว ชัดเลยคำนี้น่าจะใช้คู่นี้ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าพี่จองอูถ้ามองสังเกตดีๆถ้าถ้ามุมน่ารักก็คือน่ารักไปเลยถ้าจองอูมุมหล่อก็คือหล่อไปเลยเออจองอูนี่มีกี่ร่างนะก็ไม่เข้าใจต่อมา อย่าคิดว่า WayV เขาจะมีลูกเต็นน้องลูคัสกับน้องเต็น อันนี้ก็ อยู่ในใน unit เดียวกันอะมันก็อยู่ใน unit เดียวกันมันก็ไม่แปลกที่จะมีด้วยกันพี่เต็นคือครูสอนภาษาไทยของลูคัสมันก็จะไม่แปลกที่แบบว่าคู่นี้จะมี moment กันไปกินข้าวก็ไปกินข้าวด้วยกันสอนภาษาไทยด้วยกันเลี้ยงน้องมาแม่น้องหมากับน้องแมว ลูอีกับลีออนนะคะแล้วก็หมาที่เบลล่าสรุปเนี่ยหมาหมาหมาเบลล่าเนี่ยอาเป็นของลูคัสหรือของเสือจินงงไปหมดทุกวันนี้นะคะเข้าด้อม NCT มาทีเราต้องไปแบบศึกษาข้อมูลกันเยอะแยะมากมายแต่กอง นะคะต่อมา อันเนี้ย เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มีไหมง่วงโม คือ โมเมนต์มาทีก็คือเหมือนแบบว่าน้องรัก มาร์คเต็น มาร์คเต็นคือเพราะว่าน้องรักของพี่เต็นเขาคืออยู่ unit ไหนก็คือก็ไปด้วยกันก็คือก็แบบตัวติดกัน แต่เรา shipper ลูกมาร์คเราก็ต้องแบบ นิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วทุกคนเนาะ shipper ลูกมาร์คอะไรอย่างเงี้ยน้องมาร์คก็จะเป็นแบบว่าน้องรักของพี่เต็นเนาะก็จะมีแบบว่าตอนซูเปอร์เอ็มคือก็แบบว่า moment ก็เยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ นะคะโอ้ Allten จะจะไล่ก็คือ เยอะแน่ๆโชว์นี่แค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนเราอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดอะคู่ไหนเป็นยังไงอะไรยังไงเราอธิบายมาก็ได้ทุกคนคอมเมนต์อะมันคือสิ่งสำคัญที่เรารออ่านอยู่แล้วเนาะมันอ่านแล้วแบบให้เรารู้ข้อมูลเยอะมากขึ้นเราก็แบบว่าไม่ต้องรบกวนน้องสาวนะคะช่วงนี้น้องสาวก็ไปเรียนที่โรงเรียนเรียบร้อยนะคะก็จะไม่อยากรบกวนน้องสาวเท่าไหร่เพราะว่าช่วงเวลาพักอ่ะคือพักของน้องกับพักของเรามันจะไม่ตรงกันตรงกัน เออขอไปมันไม่จมูกมันไม่ตรงกันมันเลยเฮ้ยมันหาข้อมูลได้ยากนิดนึง นะคะต่อมาอันเนี้ย ไม่รู้ว่า โมเมนต์น้อยแต่ว่ามีคน ship ไหม อิดเต็น ก็พี่พี่เทอีกับพี่เต็น นะคะพี่ก็โตสุดกันแล้วก็ก็ เขาบอกว่าโมเมนต์อ่าไม่แน่ใจว่าโมเมนต์น้อยที่แบบว่า มีคน ship ไหม อ่าอันนี้เราฝากด้อมนี้นะคะช่วยบอกหน่อยนะว่าโมเมนต์แต่ละอันของคู่นี้อีเจนคือโมเมนต์ไหนบ้าง นะคะเอาเผื่อๆอาจจะไปทำโพลใน Twitter ก็ได้เนาะอืมก็ไม่แน่เสมอไปโอ้โห นี่ส่วนหนึ่งจริงนะทุกคนนี่ยังไม่หมดนะต่อมา น้องรักพี่เจนอีกคนหนึ่ง โนเต็น ซามอย ซามอยหมาซามอยกับ กูอ่านผิดมากเลยหนมาน้องหมา เออ โนเต็นก็ก็แบบสุดๆเหมือนกันนะว่าเราว่า จำได้แอร์ไลน์ช้อปปี้เนาะเออที่ NCT ไปทั้งเจ็ดคนเลยแล้ว น้องเจโน่บอกว่าพี่เต็นอ่ะสอนภาษาไทยให้เรียกว่าพี่เต็นพี่เต็นถ้าภาษาไทยอ่ะก็เรียกพี่เต็นถ้าภาษาเกาหลีก็จะแบบว่าเทนเทนฮยองเทนฮยองกลัวสำเนียงผิดมากเลยสำเนียงผิดแทบทุกอย่างกลัวมากเพราะแบบหืม ต่อมา ก็เลยแบบว่าน้องเต็นก็แบบ เออพี่เต็นพี่เต็นอะไรอย่างงี้อ่ะต่อมาอันนี้ก็เราก็อยู่ในด้อมกัน แจมเต็น อืมแจมเต็นนี่ก็คือมาเยอะเหมือนกันในใน list อะไรอะก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน น้องน้องรักของพี่เต็นอยู่คนหนึ่งต่อมาอันเนี้ย ตอนแรกที่เห็นอะรู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเริ่มเต็น เอออันนี้เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ที่แบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยว่า คนสวยทั้งคู่มาจับคู่กันนะที่แบบว่าโมเมนต์แบบว่างุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่าแต่ เราเห็นแฟนคลับบางคนน่าจะบอกว่าเฮเลนเฮเลนก็แบบโอ้ผมก็ไม่มุมหมองเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยทุกคนนี่ส่วนหนึ่งจริงนะเนี่ยโอ้โหออเต้นนี่เยอะมาก สุดๆนะคะนี่แค่ส่วนหนึ่งลองอะมันมีอีกแหละแต่ก็ลอง ต้องรีบอะค่ะคือคือไปกินยาแล้วก็น่าจะนอน <laughs> อะไรอย่างงี้เนาะทุกคน แล้วมันคือแพ้อากาศแล้วเหมือนจะเป็นไข้อีกนะคะก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนว่าออเต้นคู่ไหนเป็นยังไงอะไรยังไงลองอธิบายมาได้ค่ะทุกคอมเมนต์เราอ่านแน่นอนเราอาจจะไปตอบคุณหรือกดหัวใจกดไลค์อะไรให้กับคุณตลอดนะคะก็ สำคัญเลยค่ะยอด sub กับยอดคอมเมนต์เราพร้อม อ่านอยู่แล้วค่ะทุกคนก็ ฝากอีกทีนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราแล้วก็ทุกคอมเมนต์เราอ่านแน่นอนนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนนะจ๊ะไปก่อนสวัสดีจ้า